โอเคนะครับนี่ก็วันนี้ก็เราจะมาจัดโปรกันนะครับเพราะว่าคือได้รับเกียรติจากทางสวนบอกว่าเป็นเครดิตให้ช่องหมูต้อขอชิลแล้วกันสำหรับพี่ๆน้องท่านไหนที่ดูคลิปผมอยู่ก็จะสามารถซื้อนี่นะครับบอนสีที่เราเห็นอยู่เนี่ยจัดโปรนะครับเป็นบอนสีหายากเท่านั้นเลยนะครับจะสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง รับรองว่าซื้อไปนี่คุ้มแน่นอน ราคาคุ้มถูกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับไป มาดูต้นแรกนะครับอันนี้เป็น นี่อันนี้สุครีพจัดทับนะครับ สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดโปรต้นนี้กันนะครับสวยจริงๆ นี่คือเป็นต้นลูกของเขานะครับเป็นเบบีของเขานะ อันนี้เป็นกระถาง4นิ้วนะครับ จัดโปรอยู่ในราคาแค่590 บาทเองราคานี้รวมส่งราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ นี่นะครับจัดโปรแค่4ต้นนะครับมีจำกัดมีแค่4ต้นนะครับ แค่590 บาทนะครับสุครีพจัดทับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่ามาจากช่องหมูต้อขอชิวนะครับนะต้องผ่านการดูคลิปของผมมาก่อน นะครับนี่ ครับ เพราะว่าทางสวนเขาให้เป็นเครดิตของช่องนะครับโอ้โหใจดีมากๆเลย เราไปดูกันต้นต่อไปต้นต่อไปต้นนี้ครับ ก็เป็นบอนหายากตัวหนึ่ง เป็นบอนที่หายากน่าเก็บสะสมมากๆต้นหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าวิหคปักษีนะครับต้นนี้ หายากแล้วก็แรสุดๆแรสุดๆย้ำนะครับว่าหายากมากนะครับ น้อยคนที่จะมีเก็บนะครับตัวนี้นะวันนี้เราเลยมาจัดโปรกันอีกแล้วนะครับก็ เห็นที่เห็นอยู่นี่ครับต้นเล็กๆนี่ครับ4ต้น ในราคาเพียงแค่ 1,590 บาทนะครับ 1,590 บาทรวมส่งนะครับวิหคปักษีนะครับเป็นบอนหายาก ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็นะครับมีแค่4ต้นนะครับวิหคปักษีนี่เราจัดโปรแค่4ต้นนะครับคือใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับจะเป็นต้นนี้นะครับนี่เป็นบอนกาบนะครับชื่อว่า เศวตกุญชรดูลวดลายของเขาซะก่อน นะครับ นี่ เป็นบอนกาบนะครับ เราไปดูต้นลูกเขา ต้นนี้จัดโปรอยู่ที่5ต้นนะครับ จำนวนราคาก็อยู่ที่390 บาทเองนะครับ390 บาทนะครับสวยๆนะครับ อันนี้คือราคารวมส่งนะครับ แล้วก็เวลาทักมาก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องหมูต้อขอชิวนะครับ ก็จะได้ในราคาแค่นี้เองนะครับราคานี้ไปเลย นะครับมี5ต้น สำหรับต้นสุดท้าย ที่เราจะจัดโปรวันนี้ก็คือต้นนี้เลยนะครับ นี่เพิ่งผสมเกสรไปเลย <laughs> อันนี้มีชื่อว่าคุณรัตนาวุฒินะครับคุณรัตนาวุฒินะครับคือความสวยงามของเขาทุกคนดู นะ คุณรัตนาวุฒิ ก้านสีดำนะครับใบเป็นริ้วๆขอบสีส้มๆแดงๆนะครับ นะกระดูกสีดำหน่อยมีสีเขียวปนๆหน่อย แม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบบอนหน้าดุๆนะครับแล้วก็ความหมายดีๆนะครับ ต้นนี้จัดโปรอยู่ที่690 บาทนะครับ690 บาทนะครับมีอยู่แค่3ต้นนะครับจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับจำนวนจำกัดมากๆนะครับกระถางเป็นกระถาง4นิ้วนะครับ นะ คุณรัตนาวุฒินะครับ โอเคนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อที่จะขอซื้อนะครับก็ ตั้งแต่ช่องนี้นะครับช่องหมูต้อขอชิลก็สามารถทักเข้ามาได้เลยหรือโพสต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่จะติดต่อก็คือเพจนะครับเพจช่องเพจ JJ Plant นะครับพิมพ์ว่า JJ Plant นะครับเป็นไม้ด่างไม้มงคลแล้วก็บอนสีนะครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมมาติดต่อมานะครับช่องทางดังกล่าวที่ผมได้กล่าวไปเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่กดเข้ามาชมคลิปเนาะก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ช่องหมูต้อขอชิวด้วยนะครับโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ